กลับมาช่วงนี้มาตามกันต่อกับคดีของคุณสมรักคำสิงห์นะครับที่หลังจากตำรวจได้มีการแจ้งไป 4 ข้อกล่าวหา แล้วคุณสมรักเองก็ยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา วันนี้อยากจะพาท่านผู้ชมมาวิเคราะห์กันต่อว่า
ค่ะ
4 ข้อหาที่คุณสมรักเจอเนี่ยข้อหาไหนที่คุณสมรักดูจะเสี่ยงที่สุด
อืม
ลองไล่เรียงกันไปทีละข้อหานะครับท่านผู้ชม ข้อหาแรกร่วมกันพรากผู้เยาว์อายุกว่า 15 ปี แต่ยังไม่เกิน 18 ปีไปเสียจากผู้ปกครองข้อหานี้ต้องดูมาตรา 319 วรรคแรกของประมวลกฎหมายอาญา เนื้อหาเต็มๆระบุไว้แบบนี้ครับว่าผู้ใดพรากผู้เยาว์อายุกว่า 15 ปีแต่ยังไม่เกิน 18 ปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจารโดยผู้เยาว์นั้นเต็มใจไปด้วยต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 2 ปีถึง 10 ปีและปรับตั้งแต่ 40,000 บาทถึง 200,000 บาท ข้อหานี้จากข้อเท็จจริงณปัจจุบัน คือถ้าจะวิเคราะห์กันเนี่ยดูเหมือนจะเข้าเต็มๆยังไงก็โดนนะฮะเพราะอายุเด็กเข้าข่ายก็คืออายุ
ค่ะ
17 นะฮะแล้วก็เด็กถึงแม้จะเต็มใจยังไงเนี่ยก็โดนนะฮะที่สำคัญตามกฎหมายที่แก้ไขใหม่เมื่อปี
ใช่
2560 ถือเป็นความผิดอาญาแผ่นดินหมายความว่าอะไรหมายความว่ายอมความไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่จ่ายแล้วจบถือเป็นงานหนักของคุณสมรักส่วนความหมายของคำว่าอนาจารคืออะไรเพราะว่ามีอีกหลายกฎหมายนะฮะที่กล่าวถึงหลายมาตราจากข้อหาที่คุณสมรักโดน ไปดูในเว็บไซต์ของสำนักงานกิจการยุติธรรมเขาอธิบายเอาไว้แบบเคลียร์ๆครับคำว่าอนาจารหมายความว่าแบบนี้ หมายความว่าการกระทำต่อเนื้อตัวบุคคลที่ไม่สมควรทางเพศซึ่งมิได้หมายความเฉพาะการประเวณีหรือว่าความใคร่เท่านั้นนะฮะแต่รวมถึงการกระทำให้อับอายขายหน้าในทางเพศด้วยการที่กอดเอวจับมือดึงแขนถือเป็นการกระทำอนาจารโดยใช้กำลังประทุษร้ายการทำอนาจารแม้ผู้กระทำไม่ได้กระทำเพื่อความใคร่หรือกามารมณ์ก็เป็นความผิดฐานอนาจารได้บทลงโทษฐานกระทำอนาจารต่อผู้อื่นยิ่งผู้โดนกระทำอายุน้อยโทษยิ่งหนักครับ
ทีนี้พาไปดูข้อหาต่อมาค่ะคุณผู้ชม ข้อหาร่วมกันพาบุคคลอายุกว่า 15 แต่ไม่เกิน 18 ปีไปเพื่อการอนาจารข้อหานี้บัญญัติเอาไว้ในมาตรา 283 ทวิของประมวลกฎหมายอาญา เนื้อหาเต็มๆพาไปดูกันก่อน ระบุเอาไว้แบบนี้นะคะว่า ผู้ใดพาบุคคลอายุเกิน 15 ปี แต่ยังไม่เกิน 18 ปี ไปเพื่อการอนาจารแม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตาม ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งข้อหานี้ถ้าลองดูเนี่ยก็หนักพอๆกันกับข้อหาแรก ก็คือเข้าเต็มๆเหมือนกัน เพราะว่าแม้ว่าเด็กจะยินยอม แต่ก็ยังโดน แต่ว่าข้อหานี้ยังอาจจะดีต่อคุณสมรักมากกว่า เพราะว่ากฎหมายยังพอจะให้ยอมความกันได้นะคะ
ครับ
จากข้อหาที่ 2 มาดูข้อหาที่ 3 กันต่อเลย ข้อหากระทำอนาจารกับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี โดยใช้กำลังประทุษร้ายข้อหานี้บัญญัติอยู่ในมาตรา 278 ของประมวลกฎหมายอาญา เนื้อหาเต็มๆระบุอย่างนี้นะคะผู้ใดกระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่า 15 ปีโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆใช้กำลังประทุษร้ายโดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้หรือโดยทำให้บุคคลนั้นเข้าใจผิดว่าตนเป็นบุคคลอื่นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปีหรือว่าปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับข้อหานี้เนี่ยแม้จะเรียกสั้นๆกันว่าอนาจารเด็กโดยใช้กำลังประทุษร้ายแต่ข้อความในกฎหมายมันมีมากกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมเพราะมีการใช้คำนี้ขีดเส้นใต้ค่ะคำว่าโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆด้วยฉะนั้นแค่ฝ่ายชายมีสรีระร่างกายใหญ่โตแข็งแรงกำยำกว่าและแสดงความต้องการออกมาก็อาจจะถูกตีความได้นะคะว่าเป็นการเข้าข่ายขู่เข็นด้วยประการใดๆได้เหมือนกันซึ่งเรื่องนี้คุณสมรักก็ต้องลุ้นในการต่อสู้คดีแต่ก็ยังเป็นความผิดที่ยอมความได้นะคะถ้าเกิดไม่ได้ทำต่อหน้าธารกำนันซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในที่ระโหฐานก็คือในห้องโรงแรมก็ไม่เข้าข่ายเป็นอาญาแผ่นดินค่ะ
ทีนี้มาดูข้อหาที่4นะครับก็คือพยายามข่มขืนผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายข้อหานี้ไม่ได้มีบัญญัติตรงๆนะฮะแต่ต้องใช้ข้อหาข่มขืนตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 276 มาเป็นหลักในการพิจารณาก่อนระบุเอาไว้แบบนี้ ผู้ใดข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้ายผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้หรือโดยทำให้ผู้อื่นนั้นเข้าใจผิดว่าตนเป็นบุคคลอื่นต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่4ปีถึง20ปีปรับตั้งแต่ 80,000 ถึง 400,000 บาทนะครับทีนี้ข้อหานี้เนี่ย คุณสมรักจะโดนก็ต่อเมื่อฝ่ายเด็กสาวผู้เสียหายต้องหาหลักฐานมายืนยันให้ได้ฮะว่าคุณสมรักมีเจตนาข่มขืนกระทำชำเราแต่กระทำไปไม่ตลอดและตัดสินใจหยุดเองหรือทำแล้วแต่ไม่สำเร็จแบบนี้ก็อาจจะเข้าข่ายพยายามกระทำความผิดอาจจะรับโทษ2ใน3ส่วนของโทษสำหรับความผิดนั้นนะครับก็คือ2ใน3ส่วนของโทษจำคุก4ถึง20ปี สำหรับข้อหาข่มขืนฟังดูแล้วร้ายแรงกว่าอนาจารนะแต่องค์ประกอบความผิดของการข่มขืนกระทำชำเราต้องไปดูนิยามที่บัญญัติไว้ในมาตรา1ของประมวลกฎหมายอาญา
ค่ะ
กระทำชำเราหมายความว่าอะไรหมายความว่าการกระทำเพื่อสนองความใคร่ของผู้กระทำโดยการใช้อวัยวะเพศของผู้กระทำล่วงล้ำไปได้ทั้งที่อวัยวะเพศ ทวารหนักหรือช่องปากของผู้อื่น ก็ถือเป็นการกระทำชำเรา ส่วนข่มขืนแปลว่าข่มเหงบังคับขืนใจก็คือฝ่ายผู้เสียหายต้องไม่ยินยอมนั่นเองนะฮะทีนี้ข้อเท็จจริงเหล่านี้จะเข้าข่ายหรือไม่ ฝ่ายเด็กสาวผู้เสียหายก็ต้องพิสูจน์และต้องหาหลักฐานมายืนยันเจตนาอันนี้ย้ำ
ค่ะ
ยืนยันเจตนาคุณสมรักให้ได้เพราะว่าคุณสมรักจนถึงตอนนี้ยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเพราะฉะนั้นพอวิเคราะห์แล้วทั้ง4ข้อหาถือว่าหนักหนาพอสมควรสำหรับคุณสมรักแล้วก็ฝ่ายเด็กสาวผู้เสียหายเองเนี่ยหากจะเอาผิดข้อหาพยายามข่มขืนกระทำชำเราต้องนำสืบด้วยหลักฐานที่ชัดเจนพอสมควรนะฮะ
ใช่ค่ะ ทีนี้เราเจาะลึกทุกข้อหาให้คุณผู้ชมเห็นภาพเห็นรายละเอียดชัดๆแล้วบางข้อหาเนี่ยโทษหนักถึง 20 ปีด้วยซ้ำไปมาฟังมุมมองของนักกฎหมายกันบ้างค่ะคุณผู้ชมอย่างทนายเดชากิติวิทยานันท์พูดถึงกรณีของคุณสมรักคำสิงห์ที่เกิดขึ้นกลายเป็นประเด็นร้อนในช่วงนี้ทนายเดชาบอกเลยนะคะว่าคดีนี้ยังอีกยาวไกลอาจจะมีการต่อสู้คดีกันหลายปีแล้วใน4ข้อหาที่ตำรวจแจ้งกับคุณสมรักหากศาลตัดสินออกมาจริงๆนะว่าคุณสมรักเนี่ยผิดทุกข้อหาอาจจะได้รับโทษหนักสูงสุด
ครับ
36 ปีเลยทีเดียวฟังเสียงทนายเดชาค่ะ
นักข่าวหลายคนก็ถามผมว่าพี่เดคิดอย่างไรผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนในฐานะที่เป็นนักกฎหมาย ก่อนอื่นก็ถือว่าคุณสมรักเป็นผู้บริสุทธิ์ นะต้องมาตกม้าตายหรือนารีพิฆาตเพราะเด็กมันยั่วเลยหลวมตัวไปหน่อยจุกรูนะครับเด็กมันยั่วเลยหลวมตัวไปหน่อยเด็กมันวางงานเด็กมันแบล็กเมย์เด็กมันวางแผนมา หรือเด็กมันวางกับดัก สิ่งเหล่านี้นะครับที่พี่น้องชาวโซเชียลยกขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่ข้ออ้างที่จะทำให้หลุดคดีในชั้นศาลนะครับแต่มันเป็นข้ออ้างในชั้นโซเชียลเท่านั้นครับชุกรู ดังนั้นก็ฝากไปถึงคุณสมรัก นะ ควรจะรับฟังความคิดเห็นของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หรือบิ๊กโจ๊กเพราะท่านเห็นสำนวนหมดแล้ว ว่าพยานหลักฐานในสำนวนของพนักงานสอบสวนเนี่ย มันมัดแน่น นะไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิด นะไม่ว่าจะสารคัดหลั่งไม่ว่าจะคำยืนยันจากผู้เสียหายยืนยันแล้วว่าอายุ17ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันครบองค์ประกอบภายนอกหมดแล้วนะครับมันหนักอ่ะ มันหนักมันหนานะครับ
เนี่ยค่ะในมุมของทนายเดชาที่เป็นนักกฎหมายที่เป็นทนายบอกเลยบอกว่าการที่พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาคุณสมรักเนี่ยก็เท่ากับว่าพนักงานสอบสวนมีพยานหลักฐานแน่นหนาพอสมควรว่าคุณสมรักทำผิดจริงๆซึ่งถ้าเกิดมีการตัดสินออกมาของศาลทั้ง4ข้อหาว่าคุณสมรักมีความผิดอย่างที่บอกค่ะทนายเดชาบอกว่าโทษสูงสุดอาจจะมากถึง 35-36 ปีและเมื่อสักครู่เหมือนทนายเดชาแนะนำคุณสมรักให้ทำตามคำแนะนำของบิ๊กโจ๊กค่ะ
คำแนะนำของบิ๊กโจ๊กคืออะไรเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าอยากจะให้คุณสมรักรับสารภาพซะเถอะโทษหนักจะได้กลายเป็นเบาคือบิ๊กโจ๊กบอกอย่างนี้ครับบอกว่าคุณสมรักเนี่ยเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วก็เคยทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ประกอบกับข้อหามีอัตราโทษสูงทั้งพยานหลักฐานกล้องวงจรปิดหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์บ่งชี้ชัดเจนว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงเด็กก็ยืนยันว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศจริงขณะนี้อยู่ระหว่างรอผลการตรวจสอบสารคัดหลั่งจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งพนักงานสอบสวนจะใช้ในการประกอบพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีต่อไปฮะ
ก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาไปทั้ง4ฐานความผิดนะก็คือพรากผู้เยาว์ไปเพื่อการอนาจารพาผู้เยาว์ไปเพื่อการอนาจารแล้วก็ข้อหาสุดท้ายก็คือพยายาม ข่มขืนนะการชำเรานะครับ คือผมต้องเรียนว่าแล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมในส่วนของเพื่อนอีกคนนะที่ขับรถมอเตอร์ไซค์พาไปนะครับก็แจ้ง2ฐานความผิดเช่นเดียวกันทั้งพรากทั้งพานะฮะรวมในเรื่องของเด็กเนี่ยเราต้องเข้าใจกันว่าเด็กเนี่ยแม้ว่าจะเต็มใจไปหรือไม่เต็มใจไปนะเหล่านี้เป็นความผิดทั้งสิ้นเพราะกฎหมายทั้งโลกเนี่ยเขาคุ้มครองเด็กนะครับถึงแม้ว่าเด็กสมัครใจไปเองนะ ก็เป็นความผิดอยู่ดีเป็นความผิดในส่วนของผู้ที่กระทำ นะครับและอีกอย่างหนึ่งข้อเท็จจริงเนี่ย ฟังได้เป็นข้อยุติอยู่แล้วว่า2คนเนี่ยไปอยู่ห้องเดียวกัน นะแล้วก็เด็กก็ยืนยันในเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศนะครับสิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือการตรวจเก็บ DNA นะเราก็พบ DNA ของตัวผู้ต้องหาก็อยู่บนตัวเด็ก DNA ของเด็กก็อยู่บนตัวผู้ต้องหาอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะส่วนในเรื่องของสารคัดหลั่งต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผลก็จะออกตามมานะครับอันนี้เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
นี่ฮะคือทางบิ๊กโจ๊กเองก็บอกเรื่องของพยานหลักฐานเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับทีนี้กรณีของกฎหมายเด็กนะฮะคือโลกโซเชียลมีการวิจารณ์ว่าเด็กเองมีเจตนาหรือวางแผนมาก่อนหรือไม่อย่างไรบิ๊กโจ๊กก็บอกว่ากฎหมายคุ้มครองเด็กทั่วโลกเหมือนกันไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่แต่การกระทำของผู้ใหญ่เนี่ยถือว่าเข้าข่ายกระทำความผิดทั้งหมดและมองว่าคุณสมรักษ์เองก็ควรจะรู้เรื่องนี้คุณสมรักษ์เองก็มีลูกสาวจะอ้างว่าไม่รู้ว่าเป็นเด็กไม่ได้ตำรวจก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ไปตามหน้าที่แล้วก็ย้ำว่าอยากจะให้คุณสมรักษ์รับสารภาพครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยในเรื่องเหล่านี้เนี่ยเมื่อเช้าก็มีสื่อถามผมเหมือนกันนะว่าเอ๊ะแล้วจะให้ผู้ต้องหาเขามีข้อแนะนำไหมนะผมก็มีข้อแนะนำไปว่า ก็ควรจะรับสารภาพในสิ่งที่ทำไปนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าผมก็มองว่า ศาลเนี่ยท่านก็จะเมตตา ในแง่ไหน คือคุณสมรักษ์เนี่ย ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับนะว่าท่านก็เป็นคนมีชื่อเสียงแล้วก็ทำความดีให้ประเทศมาเยอะแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยนะครับนะผมมองว่าถ้ารับสารภาพในสิ่งที่ตัวเองได้กระทำไปเนี่ยศาลก็น่าจะ ให้ความเป็นธรรมแล้วก็ให้ความเมตตานะครับ
เนี่ยฮะคือทางบิ๊กโจ๊กก็ย้ำว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยเป็นระบบกล่าวหาคุณสมรักจึงยังมีสิทธิ์ต่อสู้ข้อกล่าวหาได้แต่ก็ย้ำว่าอยากจะให้คุณสมรักรับสารภาพเพื่อให้สถานการณ์คลี่คลายไปในทางที่เหมาะสมครับ
ในขณะเดียวกันใครจะไปเชื่อคุณผู้ชมหลังจากเกิดประเด็นของคุณสมรักกับหญิงสาววัย 17 ตอนนี้ก็ 5 วันแล้วเนี่ยนะคะการวิพากษ์วิจารณ์ต้องยอมรับว่าโอ้โหหนักหนาอยู่พอสมควร
ครับ
แล้วก็เลยเถิดไปถึงประเด็นนี้เลยมีคนในโซเชียลเขาบอกว่าต้องถึงขั้นเปลี่ยนคำขวัญจังหวัดขอนแก่นหรือเปล่า
แล้วคำขวัญของจังหวัดขอนแก่น ระบุไว้ยังไงฮะ
มีใครเป็นคนขอนแก่นไหมคะคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้คอมเมนต์มาได้คำขวัญเขาระบุไว้แบบนี้พระธาตุขามแก่นเสียงแคนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหมรวมใจผูกเสี่ยวเที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ไดโนเสาร์สิรินธรเน่สุดเท่เหรียญทองแรกมวยโอลิมปิก
อ๋อ
ประโยคสุดท้ายของคำขวัญ
ประโยคสุดท้ายของคำขวัญที่ระบุว่าสุดเท่เหรียญทองแรกมวยโอลิมปิก
คือตอนนั้นเป็นกระแสสมรัก fever ก็ว่าได้เพราะว่าย้อนไปปี 2539 ประมาณ 27 ปีที่แล้วค่ะ
ครับ
คุณสมรักเนี่ยเป็นนักกีฬามวยคนแรกของไทยที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาได้ให้กับบ้านเราสำเร็จ
คือเหรียญประวัติศาสตร์ของประเทศเลย
ถูกต้องเป็นเหรียญแรกอะค่ะแล้วไม่มีใครไม่รู้จักคุณสมรักทีนี้พอมันเกิดกรณีนี้ต้องยอมรับคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องอื้อฉาวที่หลายคนตั้งคำถามเลยว่าแล้วคำพูดที่ยกย่องคุณสมรักท้ายประโยคของคำขวัญขอนแก่นต้องเปลี่ยนไหมทีนี้กลายเป็นดราม่าถึงขนาดต้องไปถามท่านนี้เลยค่ะรองผู้ว่าราชการขอนแก่นคุณชาญชัยสอนศรีวิชัยต่อประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นคือทางด้านของรองผู้ว่าบอกเลยว่าผู้ว่ารับทราบเรื่องนี้แล้วนะคะคุณไกรสรกองฉลาดผู้ว่าขอนแก่นคนปัจจุบันรวมไปถึงระดับผู้บริหารระดับจังหวัดทราบเรื่องนี้แล้วทราบถึงคดีที่เกิดขึ้นในมุมของคุณชาญชัยที่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเมื่อวานเนี่ยท่านบอกว่าคดีนี้ต้องแยกออกเป็น2ประเด็นนะนั่นก็คือเรื่องของการไปแข่งขันมวยโอลิมปิกซึ่งเป็นเรื่องของประเทศชาติอันเนี้ยมันคือเรื่องส่วนรวมส่วนการกระทำผิดของคุณสมรักเรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวแยก2เรื่องนี้ให้ได้แต่การพิจารณาเรื่องนี้ถ้าเกิดจะมีการพิจารณาจริงๆนะคะต้องให้คณะกรรมการบริหารจังหวัดร่วมกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องออกความเห็นกันก่อนไม่ใช่พอเกิดเรื่องแบบนี้คุณชาญชัยบอกพอเกิดเรื่องเลยก็ไปตัดสินผู้กระทำผิดเลยตอนนี้ย้ำว่าคุณสมรักยังเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาอย่างเดียวแล้วคดีก็ยังไม่สิ้นสุดทุกอย่างต้องรอบคอบค่ะ
ความเห็นส่วนตัวผมนะณตอนนี้นะเพราะว่ามันเพิ่งเกิดเหตุดราม่าเนี่ยอันนี้ขอบอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวก่อนว่าเราต้องแยกกันก่อนนะครับว่า เรื่องเหรียญทองโอลิมปิกเนี่ยมันเป็นเรื่องของส่วนรวมนะครับส่วนการกระทำผิดเนี่ย เป็นเรื่องส่วนตัว ท่านผู้ว่า ก็ได้บอกแล้วว่าถ้าเกิดมันมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คงจะต้องให้คณะกรรมการบริหารจังหวัดนะครับรวมกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ย นะครับออกความเห็นก่อน นะครับพิจารณาก่อนไม่ใช่ว่า เกิดเหตุแบบนี้แล้วท่านจะไปตัดสินเขาเลยเพราะว่าเรื่องนี้ ยังไม่ถึงที่สิ้นสุด นะครับยังไม่จบนะศาลยังไม่ได้พิจารณาอะไรเลย เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้บริหารจังหวัดเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาด้วยความรอบคอบยุติธรรมนะ
รองผู้ว่าบอกว่าอย่าเพิ่งดราม่ากันไปไกลเรื่องนี้คดีก็ยังไม่สิ้นสุดอยากให้แยกแยะเรื่องของส่วนรวมเรื่องการไปแข่งมวยโอลิมปิกก็เป็นเรื่องของประเทศชาติส่วนความผิดของคุณสมรักก็เป็นเรื่องส่วนตัวไม่อยากให้นำมาปะปนกันแล้วก็ย้ำว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการถึงขั้นแบบประชุมจะยกเลิกจะเปลี่ยนคำขวัญแต่อย่างใดคนขอนแก่นว่ายังไงลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาก็ได้นะคะ